นี่นะครับ อุปกรณ์ safety ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ต น้องของขวัญใส่เองนะครับ
มันไม่ใส่มันร้อน
ใส่ให้แน่นหนานะคะ
มันร้อน
มาในเช็คเข่า โอเค
มือ
ศอกค่ะมือด้วยค่ะมือมา ค่ะ เพื่อความปลอดภัยต้องใส่นะคะ เอ๊ะทำไมหน้าเป็นรอยอะไรคะเนี่ย
Safety
<laughs> มัน safety ได้ด้วยเหรอคะเขียนหน้าแบบนี้
ใช่
อ๋อเป็นนักสู้พวกอินเดียแดงอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่งหน้ามาเป็นเท่ๆไงคะเห็นยังคะใส่ชุดเท่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
จะให้มันเท่ๆค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วมันเท่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอะนะ สลับกันไงสลับกันวันนั้นใส่ไม่เท่ใส่หวานวันนั้นใส่เท่ ใส่ไม่หวานแต่เท่หรือแซ่บ
ค่ะ อ๋อ
แซ่บอีหลี
<laughs> เวลาเล่นต้องมีสมาธินะคะต้องดูรถด้วยห้ามวอกแวกนะคะ
ใส่หมวกด้วยเลย
อันนี้ใส่มือ เวลาล้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ดีกว่าของคนอื่นอีก
มันเป็นยังไงคะ
มันแบบใส่ง่าย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
พ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
เพื่อนๆอย่าลืมใส่หมวกด้วยนะคะกันกระแทก
ค่ะค่ะปลอดภัยไว้ก่อน
ใส่ให้หน่อย
ค่ะค่ะเดี๋ยวช่วยนะคะ
โอเคค่ะ พร้อมค่ะสู้ๆไปกันเลยสอง
ลุยกันเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนักรบเอาใหม่ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เจ็บอ่ะ
ไม่เป็นไร
มือก็เลอะ
ไม่เป็นไรนักรบ เริ่มใหม่ค่ะโชว์ ดีค่ะไปต่อค่ะ ตามให้ทันตามให้ทัน ไป
ไม่ถึงสุดเลยนะ
ลงถ่ายไปใหม่วิ่งตามไม่ทัน รถมาลบไม่เป็นไรค่ะดีมาก
ว่าพอรถไปแล้วก็เล่นต่อได้
มาเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เอาใหม่
3 ครั้งเลยนะหรือ 5 ครั้งก็ได้
ค่ะมา ไป ไปอีก ให้ทันให้ทัน โทษทีครับ อีกครั้งหนึ่ง รถมาหลบก่อนค่ะ มาค่ะเริ่มใหม่ค่ะ
เริ่มไหมนะ
อ่ะค่ะ
ตัวร้อน
อ่ะไป ดีมาก อีกค่ะ ได้อีกทำต่อเรื่อยๆ ตามให้ทัน ตามให้ทันค่ะ โอ้โห <laughs> อ่ะพักก่อนค่ะคลิปนี้